업무 หน้าที่การงาน 지시 การชี้ให้เห็น การสั่ง 정비하다 การจัดการ บริหารจัดการ 작성하다 เขียน บันทึก 결재 การอนุญาต การอนุมัติ 작동 การเดินเครื่อง การติดเครื่อง 공구 เครื่องมือช่าง 재고 การเก็บของไว้ในโกดัง 자재 วัสดุ อุปกรณ์ 제출하다 เสนอ ยื่น 작업 การทำงาน 마무리하다 จบ เสร็จสิ้น 스스로 ด้วยตัวเอง 거주하다 อยู่อาศัย 창고 โรงเก็บของ โกดัง 적응하다 ปรับตัว 방식 รูปแบบ วิธีการ 파악하다 เข้าใจอย่างทะลุปรุโปร่ง 허락을 받다 ได้รับอนุญาต 상의하다 ปรึกษาหารือ 반반씩 อย่างละครึ่ง 모집 공고 การประกาศรับสมัคร 직종 ประเภทของอาชีพ 사무직 งานธุรการ งานสำนักงาน 생산직 งานด้านการผลิต 관리직 งานควบคุมดูแล 영업직 งานธุรกิจ 판매직 งานขาย 일용직 งานรับจ้างรายวัน 급여 ค่าตอบแทน 연봉 รายได้ประจำปี 주급 ค่าจ้างรายสัปดาห์ 일당 ค่าจ้างรายวัน 시급 ค่าตอบแทนตามชั่วโมง 수당 เบี้ยเลี้ยง 해소하다 แก้ปัญหา หาข้อสรุป 성과 ผลงาน ผลสำเร็จ 피로 ความเหน็ดเหนื่อย 정확하다 ถูกต้องแม่นยำ 이겨내다 เอาชนะ พิชิต 상사 เจ้านาย ผู้ที่เหนือกว่า 상하관계 ความสัมพันธ์เกี่ยวกับความอาวุโส 재충전하다 อัดกระแสไฟใหม่ ชาร์จแบตเตอรี่ 책임감 ความรู้สึกรับผิดชอบ 원만하다 สุภาพเรียบร้อย